สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่ก็จะมารีวิวนะครับกับดัชมิลกลิ่นมะม่วงน้ำดอกไม้แล้วก็เมจิกกลิ่นมะม่วงอกล่องเราจะดูนะครับว่าทั้งสองรสชาติเนี่ยมะม่วงมันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับถ้าเกิดเรามองในมุมมองด้านการตลาดเพราะว่าถ้าเกิดใครไปที่เซเว่นหรือไปที่ท็อปก็จะรู้นะครับว่าเฮ้ยสองพวกนี้เขาจะชนกันตลอดเลยฉันมีรสช็อกโกแลตคุณก็มีรสช็อกโกแลตฉันมีสตรอเบอรี่อันนี้ก็จะไม่มีสตรอเบอรี่แต่พอมาเป็นมะม่วงนะครับเฮ้ยแยกออกกันอย่างชัดเจนนะครับว่าอันนี้เจาะกลุ่มของน้ำดอกไม้อันนี้เจาะกลุ่มของอกล่องเพราะว่าถ้าเกิดใครเป็นคนที่กินมะม่วงก็จะรู้ใช่ไหมครับว่าน้ำดอกไม้กับอกล่องเนี่ยมันเป็นคนละทางกันเลยโอเคครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันแต่อย่างแรกต้องอ่านส่วนประกอบก่อนนะครับก็คือของดัชมิลเนี่ยที่เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยจะได้นมโค 50% น้ำตาล 4.3 นมผงเต็มมันเนย 2.1 แล้วก็กลิ่นมะม่วงน้ำดอกไม้ เดี๋ยวก่อน อ่านรวมแล้วได้ประมาณ 58 ตีไป 60% อีก 40% เราไม่รู้เป็นอะไรนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอ่านส่วนประกอบทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่รู้มันบวกกันได้แล้วได้ประมาณสัก50กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ 60% อีก 40% ให้ตีไปเป็นน้ำเปล่าแล้วกันเนาะ หวังว่า 40% คงจะไม่ใช่ขวดนะครับกับดัชมิลโอเคคราวนี้เรามาดูส่วนประกอบของเมจิกกันบ้างเมจิกตัวเนี้ยนมโคนะครับ 25% นมผงมันเนย 4.6% น้ำตาล 3.8% มันเนย 1% เวลผง 0.7% แล้วก็ แต่งกลิ่นเลียนธรรมชาติ ไอ้ตัวนี้ยิ่งแสบกว่าเดิมครับอันเนี้ยรวมได้ 40% อีก 60% เนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้อาจตีไปง่ายๆนะครับว่า 60% น่าจะเป็นน้ำเปล่าพี่ขอตีไปเป็นน้ำเปล่าแล้วกัน ดังนั้นนะครับถ้าเกิดเรามองได้ของคุณค่านะครับตัวของดัชมิลเนี่ยเขาให้นมโคมา 50% แต่ว่าตัวของเมจิกเนี่ยเขาให้นมมาแค่ 25% เท่านั้นเองดังนั้นถ้าเกิดดูในคุณค่าทางอาหารเนาะถ้าเกิดใครเป็นพวกสายกินนมอ่ะเราก็ต้องชอบไอ้อย่างนี้มากกว่านะครับถ้าเราอ่านเฉพาะส่วนประกอบอย่างเดียวส่วนในเรื่องของน้ำตาลนะครับถ้าเกิดในเรื่องของน้ำตาลเนี่ยตัวของดัชมิลให้ 4.3 แต่ตัวของ เมจิกนะครับให้ 3.8 ก็คือพูดง่ายๆก็คือตัวเนี้ย น้อยกว่า 0.5% นะครับในเรื่องของน้ำตาล แต่ว่ามันให้นมน้อยกว่ากัน 25% น่ะ นะโอเคครับคราวนี้มาชิมดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้าง อ่ะ เดี๋ยวพี่แกะออกมาก่อนนะครับเขย่าก่อน ก็คือทั้งสองยี่ห้อไม่ได้ให้นมมาเยอะนะครับที่สำคัญก็คือว่าพออ่านส่วนประกอบแล้วรวมกันไม่ได้ร้อยทั้งคู่ อ่ะ ตัวนี้นะครับที่เป็น มะม่วง น้ำดอกไม้อันนี้ก็มาเดี๋ยวของดูน้ำม่วงอกล่อง เฮ้ย สีใกล้เคียงกันมากเลยนะครับเห็นกันไหมนี่ยังให้ดูนะครับเดี๋ยวดูฝั่งด้านนี้ที่ไม่มีลูก ถ้าเกิดดูในเรื่องของสีนะครับแบบ สีใกล้เคียงกันเด๊ะๆเลยอ่ะคือสีแบบเป็นแบบนมทั่วไปครับถ้าเกิดดูด้วยสีนะครับก็คือมันจะมีความออกคล้ายๆเหมือนสีโยเกิร์ตนิดหน่อยเพราะว่ามันไม่ใช่สีขาวล้วนนะครับแต่มันจะมีสีเหลืองอ่อนๆปนมานิดนึงโอเคครับคราวนี้ก็มาดมเรื่องของกลิ่น คือถ้าเกิดจะพูดถึงเรื่องความหอมนะครับแน่นอนนะครับเราต้องนึกถึงมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับถ้าเกิดถามว่าความกลิ่นของความหอมอ่ะก็คือตัวของมะม่วงเนี่ยน้ำดอกไม้เนี่ยมันจะออกมาอย่างชัดเจนมากกว่านะครับรวมถึงในเรื่องของความ เขาเรียกอะไรครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องของความที่พี่อันชอบมะม่วงน้ำดอกไม้แล้วก็ ไม่ชอบมะม่วงอกร่องนะครับอันนี้ไม่ใช่แต่ว่าหมายความว่ากลิ่นที่เขาใส่ลงไปอ่ะความชัดเจนของกลิ่นเนี่ยของมะม่วงน้ำดอกไม้มันชัดกว่าแต่ว่าของมะม่วงอกร่องเนี่ย มันก็ออกมาครับแต่ว่ามันไม่ค่อยชัดเจนกับตัวนี้ก็คือพูดง่ายๆคือของดัชมิลเนี่ยค่อนข้างจะทำได้กลิ่นได้ดีกว่าของเมจิกนะครับโอเคคราวนี้มาชิมเรื่องรสชาติกัน ถ้าเกิดชิมในเรื่องรสชาตินะครับในเรื่องของเนื้อนมเนี่ย ค่อนข้างจะแปลกนะคือ <coughs> ทั้งที่ปริมาณเนี่ยถ้าเกิดเราดูส่วนประกอบเนี่ยมันต่างกันนะครับตัวนี้ให้ 50% ในเนื้อนมโคตัวนี้ให้มา 25% แต่เรื่องของความมันเนี่ยแล้วก็ความเป็นเนื้อนมเนี่ยมันกลับได้พอๆกันแต่คราวนี้เรื่องของรสชาติเนี่ย ถ้า คือคนไทยอ่ะเราจะนิยมชอบกินใช่ไหมครับกับข้าวเหนียวมะม่วงดังนั้นเนี่ยที่เพี้ยนกินนะครับเพี้ยนบอกเลยว่าตัวนี้จะค่อนข้างได้เปรียบเพราะถูกรสกับคนไทยมากกว่าเพราะว่าข้าวเหนียวมะม่วงที่เราใช้กันเนี่ยจะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับคือเพี้ยนกินไปปุ๊บเนี่ย คือนึกถึงมะม่วงที่เรากินกับข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะคือกินอันเนี้ยแล้วอยากจะกินข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นมาเลยส่วนในมะม่วงอกล่องนะครับ มันก็จะต้องเป็นสายเฉพาะทางอ่ะก็คือถ้าเกิด ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยอยู่นะเพียงแต่ว่าให้ความถูกปากของคนไทยเนี่ยมันอาจจะน้อยกว่านะครับเพราะว่ามะม่วงน้ำดอกไม้มันได้เปรียบอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าเวลาที่คนไทยกินข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะมันจะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ดังนั้นเนี่ยเราจะชินกับรสนี้มากกว่าแต่ว่ารสนี้ก็ถือว่าทำได้อร่อยนะครับสำหรับคนที่ชอบมะม่วงอกล่องก็ถือว่าทำได้ดี ก็คือว่าตัวนี้พี่อันบอกเลยนะครับนอกจากเจาะตลาดคนไทยได้น่าจะเจาะตลาดต่างประเทศได้ด้วยเพราะว่าคนต่างประเทศมาเนี่ยเวลาเขากินข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยเขาชอบนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยมันได้กลิ่นนมแบบที่มันเหมือนกับที่เรากินข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะก็คือเป็นมะม่วงอย่างนั้นเลยได้กลิ่นที่ดีมากเล็กด้านนึงนะครับของตัวนี้นะครับก็โอเคนะครับถึงแม้ว่ามันจะกลิ่นไม่เด่นชัดเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันได้ในเรื่องของรสชาติที่เป็นความมะม่วงอกล่องออกมานะครับก็ถือว่าทำได้ดีกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดถามว่าโดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่า อันไหนนะครับที่มันจะดีกว่าก็คือเพี่อนจะชอบอันนี้กว่าเพราะเพี่อนเป็นคนที่ชอบกินมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงนะครับดังนั้นเนี่ยจะติดรสชาติของมะม่วง ที่เป็น มะม่วงน้ำหอมมากกว่าแต่ว่ามะม่วงอกร่องก็ทำได้ดีครับเพียงแต่ว่า เนื่องจากเป็นคนที่ไม่ได้กินเท่าไหร่พอเรามากินเนี่ยความที่เรากินแล้วปุ๊บเนี่ย คือถ้าเกิดเรากินอะไรบ่อยๆนะครับแล้วเรามากินผลิตภัณฑ์ที่ใกล้เคียงกันเนี่ยมันจะเขาเรียกอะไรครับมันจะได้เปรียบกว่าดังนั้นเนี่ยคือมันเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเนี่ย พวกนมหรือพวกอาหารทั่วไปนะครับเขามักจะใช้ รสชาตินะครับที่คนไทยชอบก็โอเคครับถือว่าทำได้ดีทั้งคู่นะครับผม ก็โอเคครับขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับก็อร่อยทั้งคู่นะแล้วก็ส่วนประกอบก็ถือว่าทำใช้ได้ กลิ่นก็โอเคครับก็ถือว่าเป็น ที่ดีได้ทั้งสองอย่างเพียงแต่ว่าถ้าเกิดถามว่าความชอบของคนไทยเนี่ยน่าจะชอบของดัชมิลล์มากกว่าเพราะมันมีกลิ่นมะม่วงน้ำดอกไม้ เพราะคนไทยชอบกินข้าวเหนียวมะม่วงไงโอเคครับก็ขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม